สวัสดีครับคุณผู้ชม ไฟเตอร์รีวิวคราวนี้จะเป็นเพลมูนแล้วนะครับ รู้ว่ามีคนรออยู่รู้ เพราะว่า stream ทีไรจะมีอยู่คนหนึ่งขึ้นมาเชียร์เพลมูนตลอดนะครับ แต่จริงๆอันนี้คือไม่ได้ทำเพื่อเอาใจหรอก อันนี้ทำตามคิวนะครับ พอดีผมสนใจมุราคุโมะกับ Shadow Paladin มากกว่า ก็เลยเอาเพลมูนมาอยู่ที่ลำดับสาม นะครับ แล้วก็ อีกเหตุผลหนึ่งที่ผมเอาทำเพลมูนออกมาช้า เพราะว่าเพลมูนเนี่ย skill ของมันมัน อ่านเป็นใบๆอ่ะมันจะมอง combo ไม่ออก มันต้องเอาไปลอง test แล้วมันต้อง test เยอะด้วย เพราะว่า skill skill ของมันมีความซับซ้อนสูงมาก เพราะว่าโดยสไตล์การเล่นของเพลมูนคือมันจะใช้ของจาก soul มาเล่น ก็คือ ดึงของจาก soul ออกมาตีตีเสร็จมุดเข้า soul อะไรอย่างนี้ เพราะงั้น combo มันก็เลยจะค่อนข้างเยอะขยับได้เยอะมากนะครับ มีความยืดหยุ่นสูง แต่ก็ด้วยเหตุนั้นแหละมันทำให้ตัว clan ของเพลมูนมันเล่นค่อนข้างยาก เพราะว่า ถ้ามันเยอะแล้วเรามันไม่ได้ fix ตายตัวว่า เออมันอย่างเช่น ถ้าเทียบกับมุราคุโมะมุราคุโมะมันถ้าเป็น deck ซาบาคุมันก็จะ fix ตายตัวเลยว่าต้องเล่นท่าซาบาคุจับห้ามลุก แต่ว่าในเคสของเพลมูนนี่คือมัน หลักๆมันจะมีอยู่สองอย่างคือ กัก soul ไว้เยอะๆแล้วตี กับดึงของสลับสลับของระหว่าง rear กับ soul เพื่อตีหลายๆรอบมันณตอนนี้ในชุดนี้ของ บี ที ศูนย์ สอง เนี่ยผมเห็นอยู่สอง สองสไตล์นะครับ ซึ่งหลักๆมันก็จะมาจากตัวเกรดสาม สองตัวนี้แหละ ขณะที่ ตัว Golden Beast Tamer นะครับ เจทองเนี่ยมัน เป็นใบที่เรียกได้ว่าเป็นเสาหลักของ deck เลย คือยังไงก็ต้องใช้นะครับ เพราะงั้น สำหรับใน deck เพลมูนเนี่ยตัว deck มันแทบ มันเรียกได้ว่าแทบจะจัดได้อยู่ deck เดียวเลยด้วยซ้ำก็คือ deck ของ Golden Beast Tamer เพราะว่า <laughs> มันเป็นเสาหลักของ deck จริงๆ ยกเว้นว่าถ้าเกิดคุณเล่นพรีเมียมอ่ะเออมันก็อาจจะจัดได้หลาย deck หน่อย เพราะอย่างน้อยแบบพรีเมียมก็จะมีเออ Nightmare Draw เพิ่มขึ้นมาซึ่งเล่นได้เป็นเรื่องเป็นราวกว่านี้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแค่ในส่วนของ standard นี้ตัวหลักนี่แทบจะเป็น Golden Beast เลย เพราะว่า มันอีกอีกสองตัวมันยืน van แล้วมันไม่เก่ง <laughs> นั่นเองแล้วก็บวกกับบรรดาตัว rear guard กับการทำ combo อะไรมันค่อนข้างเยอะก็เลยใช้เวลาอยู่พักใหญ่กว่าจะ สรุปได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะให้ดูที่ตัว Golden Beast ก่อนเออเจทองก่อนนะครับ Golden Beast Tamer ใน turn คุณถ้าคุณมี unit ห้าใบแถวหน้าทั้งหมดบวก สามพัน นับรวมแถวหน้าที่อยู่บนช่อง rear guard ด้วยนะครับไอ้นั่นก็ได้บวก สามพัน เหมือนกัน เป็น skill ที่ดีเพราะว่ามันทำให้เพลมูนตีเข้าพวก force ได้ง่ายขึ้น จากที่แบบตีสิบสองอย่างนี้มันจะมีบางตัวตีสิบสอง ตีไปปกติตีไม่เข้า เพราะ van force มันยืนสิบสาม แต่มี text ของ Golden Beast Tamer มาช่วย กลายเป็นตีสิบห้าตีเข้าแล้ว อย่างนี้เป็นต้นมันก็จะทำให้ทำเกมได้ค่อนข้างง่ายขึ้นเยอะ นะครับ ส่วนอีก skill คือเมื่อตี เมื่อ Golden Beast Tamer ตี counter blast หนึ่งเอามือหนึ่งใบยัด soul call การ์ดจาก soul สองใบลงช่อง rear guard skill นี้แหละที่ทำให้ที่เป็น skill เดินเกมของตัวเพลมูนแล้วก็เป็น skill ที่เอาไว้ใช้เพื่อปิดสกอร์ด้วย เพราะว่ามันเสกของมาจากใน soul เลยนั่นเอง แลกกับเสียมือใบหนึ่งแต่ก็นิดหน่อยเพราะว่าไอไอการเอามือยัด soul พอยัด soul เสร็จปุ๊บเราเรียกไอใบนั้นออกจาก soul ได้เหมือนกัน <laughs> เพราะงั้นแบบจะว่าจะว่าเสียมือไหมก็ไม่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะสุดท้ายมันก็เรียกลงมาได้เหมือนเดิม ถ้าเกิดแบบคุณเรียกแต่เกรดสองอย่างนี้ทุกตัวก็กระโดดมา intercept ได้ มันก็ไม่ค่อยเสีย shield มากเท่าไหร่ ยกเว้นแต่มือคุณมันจะมีแต่ trigger นั่นแหละอันนั้นก็จะเป็นปัญหา แต่ว่าโอกาสเกิดมันก็แค่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์เพราะงั้นก็ไม่ต้องซีเรียสกับเรื่องนั้นมากสักเท่าไหร่นะ นะครับ เป็นตัวที่เอาไว้ทั้ง เอาไว้ใช้ฟื้นหลังจากโดนล้างบอร์ดได้ หรือว่าเอาไว้ตั้งบอร์ดได้ในช่วงต้นๆเกมทำอะไรได้เยอะมากนะครับสำหรับ skill ของ Golden Beast Tamer แล้วก็มันจ่ายแค่ counter blast หนึ่งกินมือใบเดียวด้วย แลกกันได้ buff เพื่อนบ้างได้ตั้งบอร์ดบ้าง ยังไงก็ดีกว่าเพราะว่าโดยสไตล์ดั้งเดิมของเพลมูนคือการที่ชาร์จ soul ไว้เยอะๆ เพื่อให้มันมีของเล่นใน soul แล้วค่อยเอาของเล่นใน soul call เรียกลงมา ทำให้มันจะ ทำให้ตอนช่วงท้ายๆมันไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องมือน้อย เพราะว่ามันไม่ลงจากมือมันลงจาก soul <laughs> นั่นก็คือประเด็นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เลยจะเป็น เสาเสาหลักค้ำยันของ deck ซึ่งในส่วนของ playstyle มันจะขึ้นอยู่กับว่าไอเกรดสามตัวที่จะมาเล่นคู่กับ Golden Beast Tamer คุณจะใช้อะไรระหว่าง Artillery Man หรือว่า พี่ปืนใหญ่กับอลิสสองตัว ซึ่งผมจะพูดถึงปืนใหญ่ก่อน เพราะว่าปืนใหญ่มัน จริงๆมันเข้าใจง่ายมาก skill <laughs> นะครับ ใน turn ของเราปืนใหญ่พลังบวก สามพัน ตามจำนวนการ์ดใน soul continue ทั้ง van ทั้ง rear ได้หมด เพราะฉะนั้นยิ่ง soul เยอะเท่าไหร่ยิ่งตีแรงเท่านั้นนะครับ และยิ่งไปยืนช่อง Accel ด้วยยิ่งตีหนักเลย จะว่ามันเป็น Dark Rex ของ clan เพลมูนก็ว่าได้ คือคือมันตีได้หนักขนาดนั้นเลยล่ะ แล้วก็อีก skill skill สองบอกเอามือสองใบยัด soul จั่วหนึ่งก็เป็นการเพิ่ม soul ใส่ของใน soul ไว้เพราะบางทีแบบจั่วของขึ้นมือ แต่ว่ามันของที่อยู่ในมือเราอาจจะเป็นใบที่เราอยากเอาไว้ใส่ใน soul อย่างเช่นอาจจะเป็นอลิสอะไรอย่างนี้อ่ะกด text ของ Cannon Man ยัดเข้า soul จั่วหนึ่งก็ได้เป็นการเพิ่ม soul เป็นการจัด soul เตรียมเอาไว้เพื่อรอใช้ท่าใหญ่อาจจะเช่นใช้ เอ่อ skill อาจจะแค่บวกพลังให้ตัว ปืนใหญ่หรือว่า เตรียม soul ไว้เพื่อใช้ text ของ Golden Beast Tamer ก็ได้ นั่นเองอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ มันเป็นตัวที่เอาไว้ set up ได้ แล้วก็ skill สุดท้าย skill สามเมื่อตี hit counter blast หนึ่งถ้าไม่ทำเอาการ์ดทั้งหมดใน soul ลง drop zone แทน เสีย soul ระเบิด soul ทิ้งหมด ถ้าเกิดไม่จ่าย counter blast หนึ่งเพราะฉะนั้น ถ้าจะใช้ปืนใหญ่มันจะต้องเหลือ counter blast เอาไว้เผื่อๆหน่อยเผื่อตีฮิต เพราะถ้าเพราะถ้าเกิดคุณตีไม่ฮิตก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดคุณตี hit คุณต้องจ่าย counter blast ไม่งั้นเสีย soul หมด ซึ่งสำหรับเพลมูนถ้ามันไม่มี soul มันเล่นอะไรไม่ได้ มันเลยเป็นอะไรที่อันตรายมาก ฉะนั้น ต้องเผื่อ soul เอาไว้ เพื่อที่จะใช้ตัวปืนใหญ่ นะครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณจะเล่น deck ในสายของปืนใหญ่มันก็จะต้อง หนักไปที่การ soul charge ซึ่งตัวที่ soul charge เอาตัวที่ชาร์จหนักสุดก่อนเลยใน deck นี้ใน ไม่ใช่ deck สิ ในกล่องนี้ก็จะเป็น starting presenter นะครับ เมื่อลง van หรือลง rear soul charge หนึ่งแล้วก็เมื่อถูกไล่ทับเอามือหนึ่งใบยัด soul soul charge อีกหนึ่งคุณสามารถ call การ์ดที่ถูก soul charge ลงช่อง rear guard ได้ จากเทคของมันนี้ ซึ่งถ้าเกิดคุณไม่ call คุณก็แค่ได้ soul เพิ่ม แต่คือมันจะช่วยให้ชาร์จ soul ได้เร็วมาก นั่นเอง ซึ่งเมื่อรวมกับตัว ในโตจักเกอร์นะครับ เมื่อลงสนามจากมือดู top สองใบ เอามือหนึ่งใบเข้า soul เอามือหนึ่งใบยัดใต้กอง อ่ะอันนี้ก็จะได้ soul เพิ่มอีก แล้วก็เทคใช้งานได้ทั้งช่อง van ช่อง rear ด้วย นะครับ เป็นตัวเพิ่ม soul อีกหนึ่งตัว แล้วก็เอ่อ ก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Flutter Cadet นะครับ tap soul charge หนึ่งแค่นี้ ไม่มีอะไรแต่ว่ามันก็เป็นตัวที่เพิ่ม soul ในช่วงต้นๆได้ อย่างเช่น ถ้าเกิดคุณเป็นฝ่ายเริ่มก่อน คุณได้เป็น starting presenter ได้ soul หนึ่งคุณลงใบนี้มาเพิ่ม tap ได้ soul เพิ่มอีกหนึ่งแล้วคุณก็ผ่าน turn แล้วคุณก็จะมี soul เยอะแล้ว turn ต่อไปคุณก็ได้คุณก็อะไรไป soul มันก็จะเพิ่มเร็วนะครับแล้วพอถึงจุดที่จะใช้ปืนใหญ่มันก็จะมี soul แบบอาจจะมีสัก อาจจะมีเกือบเกือบสิบใบอย่างเงี้ยก็สมมุติมีแปดใบอ่ะสามแปดยี่สี่ ปืนใหญ่ยี่สี่ยี่สี่บวกสิบสองเป็น สามสิบหก บวก Accel ลูกหนึ่งบวก Accel ช่องหนึ่งสี่สิบหกอยู่ๆปืนใหญ่ก็ตีสี่สิบหก ก็น่ากลัว ใช่ไหมครับมันก็จะเป็นเป็นสไตล์แบบ เป็นสไตล์แบบเดียวกับ Dark เลยคือกัก soul ไว้เยอะๆแล้วก็ตีเพียงแต่ว่ามันก็จะมี เออเจ๊ทองคอยคอยดึงของจาก soul มาเล่นได้โดยไม่เหมือน Dark ที่แบบกักกักกักไว้อย่างนั้นเลย แต่ว่าในเพลมูนนี่คือมันก็จะมีวิธีดึงของอะไรของมันออกมาได้นะครับ ซึ่งจริงๆในชุดนี้ก็จะไม่ได้มีแค่เจ๊ทองคนเดียวที่ดึงของมาได้ก็มีตัวอื่นอีก แต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้ถึงคิวแล้วค่อยว่ากัน เพราะงั้นจะดูตัวที่ soul charge ได้อีกตัวหนึ่งก่อน ก็จะเป็น Midnight Bunny นะครับ เมื่อ boost soul charge หนึ่ง ช่อง rear guard แล้วก็เมื่อ boost ตี hit counter blast หนึ่งวิ่งเข้า soul call การ์ดที่ไม่ใช่เกรดหนึ่งลงช่อง rear guard นะครับ ก็เป็นตัวที่เอาไว้ทำรอบตีเพิ่มได้ ซึ่งเอ่อ Midnight Bunny นี่จะเรียกว่าเป็นใบสามัญก็ได้ เพราะว่าจะเล่นจะเล่นในสายที่แบบกัก soul เยอะๆเราค่อยตีก็ได้ หรือจะเล่นสายตีต่อเนื่องก็ได้ก็ อย่างที่เห็นคือเทคของตัวมันตีฮิตปุ๊บ มุดเข้า soul เรียกของออกจาก soul มาตีต่อได้จะเรียกอะไรอ่ะ มีอลิสมีจัม มีอลิสอะแน่ๆตัวหนึ่งแล้วก็มีเอ่อจัมปิ้งจิวอีกตัวหนึ่ง นะครับ ที่เอามาเล่นท่านี้ได้ ที่เอามาใช้เล่นประสานตีต่อเนื่องได้ หรืออาจคุณอาจจะเรียกอะไรอย่างอื่นลงมา เพื่อตีต่อก็ได้ตราบใดที่มันไปลงช่อง Accel หรือว่าอาจจะเรียกแบบพี่ปืนใหญ่นี่ <laughs> จากใน soul มาก็ได้อยู่ๆก็ตีแบบสี่หมื่นหกอะไรอย่างนี้เป็นต้นเล่นได้เหมือนกัน นะครับ สำหรับ Jumping Jill นะครับก็เป็นตัวที่ค่อนข้างสำคัญอีกตัวหนึ่งแต่ว่ามันจะเล่น combo ได้น่ากลัวสุดเมื่อคู่กับอลิสนะครับ text ของอลิสดูที่ skill ของอลิสก่อนครับ skill แรกบอกว่าเมื่อเมื่อลง van call เวอร์เกอร์ลอยจาก soul หนึ่งใบลงช่อง rear guard แล้ว unit นั้นจะพลังบวก ห้าพัน นะครับซึ่งเมื่อเล่นคู่กับ Jumping Jill Jumping Jill บอกว่า เมื่อลงสนามจาก soul เอา rear guard ใบอื่นของคุณหนึ่งใบเข้าสู่ soul call การ์ดที่ไม่ใช่เกรดสองจาก soul หนึ่งใบลง rear guard แถวหลังนะครับมันก็จะ สลับของ ตั้งแนวตีได้นั่นเองสำหรับตัวของ Jumping Jill นะครับส่วนอลิสอีกเทคนึงบอกว่าเมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี blast หนึ่ง soul หนึ่งอลิสวิ่งเข้า soul call การ์ดที่ไม่ใช่เกรดสามจาก soul หนึ่งใบลง rear อ่ะก็ call อะไร call Jumping Jill call Jumping Jill ลงมาผลักเพื่อนหนึ่งใบเข้า soul call อีกใบหนึ่งออกจาก soul ลงมาต่อต่อข้างหลังมาเพื่อ boost ก็ได้ต่อข้างหลังอีกเพื่อนอีกใบหนึ่งที่ไม่มีตัว boost ก็ได้มันก็จะทำทำรอบตีเพิ่มได้นั่นเอง นะครับ แล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งที่จะเล่นกับ Jumping Jill ได้ก็คือ Purple Trapezist แต่ว่าเป็นภาค V เพราะว่าถ้าเป็นของเก่าอ่ะมันโดนแบนไม่ให้เล่น ไม่ <laughs> ให้เล่นกับเอ่อ Jumping Jill เพราะไม่งั้นมันจะเกิด loop ตีพลังอนันต์ได้นะครับ สำหรับ Purple Trapezist ภาค V นะครับเมื่อเข้าสู่ soul จากช่อง rear guard จ่าย soul blast หนึ่งติดชื่อ Purple Trapezist แล้ว call การ์ดจาก soul หนึ่งใบลงช่อง rear guard มันก็จะเป็นใบที่ อ่ะสมมุติมี Purple Trapezist อยู่บนสนามอลิสตี มุดเข้า soul call call Jumping Jill ลงมาใช้ text ของ Jumping Jill ถีบ Purple Trapezist เข้า soul call อะไรก็ได้อีกใบหนึ่งลงมาแล้วก็ใช้ text ของ Purple Trapezist ต่อถอดมันออกจาก soul เรียกอลิสออกมา มันก็จะเป็นมันก็จะเพิ่มรอบตีได้ค่อนข้างเยอะด้วยเอ่อ trick อันนี้นะครับ ซึ่งจริงๆอันนี้เป็นสไตล์สไตล์ดั้งเดิมของเพลมูนเลยล่ะไอการที่แบบตี ไอที่ไอการมุดเข้ามุดออก soul เพื่อทำรอบตีเพิ่มเนี่ยเป็นเรื่องปกติของเพลมูนสมัยก่อนมันมามาเพี้ยนตอนยุคแฮร์รี่เนี่ย <laughs> ไอ step การเล่นแบบนี้มันเลยหายไปมันเพิ่งจะกลับมาอีกครั้งก็ตอนเอ่ออลิส ก็ตอน deck ภาค V อันนี้แหละครับออก นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่จะเป็นตัวช่วยตั้งเกมก็จะเป็นอามารันบีเทเมอร์ เมื่อตี van เอากาเอา rear guard ใบอื่นยัดเข้า soul อยู่นี้พลังบวก สามพัน อย่างเช่นเราอาจจะเอาไว้ใช้เพื่อรีไซเคิล Jumping Jill ก็ได้ Jumping Jill แบบอาจจะออกมาแล้วอย่างนี้ตีไปแล้วนอนอยู่อ่ะอามาแลนตีตัวตีตามตัวสุดท้ายโยน Jumping Jill เข้า soul รอไปใช้ turn หน้าได้อะไรอย่างนี้กันแม่เขาตีมันตายก่อน นะครับหรือว่าจะโยนอลิสกลับเข้า soul ไปก็ได้ถ้าเกิดเออไม่ได้ใช้เทคอลิสเพราะ counter blast หมดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเตรียมเซตเอาไว้เล่น turn ต่อไปได้ เพราะงั้นคุณก็จะเห็นได้ว่ามันเป็น deck ที่ค่อนข้างซับซ้อนมากๆในการขยับไปขยับมาถ้าเกิดคุณเล่นสายของ สายแบบที่เน้นตีหลายๆ wave มันจะต้องคิดเยอะมาก เพราะงั้นผมเลยบอก combo แบบชัด ชัดๆชัวร์ๆไม่ค่อยได้แต่ส่วนส่วนใหญ่มันจะเป็นการเล่นตามน้ำซะมากกว่าสมมุติแบบอ่ะคุณมีบอร์ดอย่างหนึ่งคุณก็ต้องเล่นอีกแผนหนึ่งคุณมีบอร์ดอีกแบบหนึ่งคุณก็ต้องเล่นอีกแผนหนึ่ง อย่างนี้แต่ว่าโดยคร่าวๆแล้วมันก็จะเล่นมันจะใช้ชิ้นส่วนในการทำ combo เยอะแต่ว่าถ้าทำ combo ติดมันก็จะหลาย wave มากจริงๆ ก็ตีแบบมือหนาๆยังมือแหกได้ครับ ในเผลอๆอันเนี้ย เล่นดีๆ wave wave จะเยอะกว่าโนวาแต่ว่ามันจะค่อนข้างคิดเยอะเพราะงั้นมันเล่นไปก็จะปวดหัวไปคนเขาเลยแบบไม่ค่อยนิยมกันเท่าไหร่แต่ส่วนตัวผมว่ามันสนุกดีเพราะว่ามัน มันมีความที่ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเยอะถ้าพูดกันตรงๆเพราะ เอ่อทุกมันมันสุ่มหลายๆอย่างมากตั้งแต่ของจากใน soul ไปจนถึงแบบชิ้นส่วนในการทำ combo เพราะอย่างที่ผมบอกไปอย่าง combo ของเอ่ออลิส Jumping Jill Purple แค่เนี้ยมันก็ต้องใช้สามอย่างแล้วยังไม่นับว่ายังมีของในใน soul ที่มันเล่นได้ไหมอีก นะครับมัน combo มันก็จะเยอะ จะจะต้องคิดเยอะหน่อยเหมาะกับคนที่ชอบใช้ความคิดเยอะๆแล้วก็อยากเล่นท่า combo อะไรแบบแปลกๆสวยๆเพลมูนเนี่ยจัดให้ได้ นะครับ แล้วก็มีสาวๆน่ารักน่ารักเยอะด้วยนะครับดูดิ Purple Deficit วาดใหม่นี่อย่างสวยเลยนะอันเก่านี่แบบอะไรก็ไม่รู้ <laughs> อันนี้แบบน่ารักน่ารักกว่าเดิมเยอะ makeup มาใหม่ หน้ามาเป็นปกนะครับจริงๆนอกเหนือจากนี้มันก็จะยังมีของอีกนิดๆหน่อยๆแต่ว่ามันก็เอ่อไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะครับ จริงๆไอ ไอคิเมล่าใบเนี้ย Comicality Comicality คิเมล่าจริงๆคือมันเก่งนะผมแค่หาที่ลงไม่ได้เฉยๆก็เลยไม่ได้ใส่นะครับ เมื่อตี soul blast หนึ่งเอา rear guard ใบอื่นหนึ่งใบยัด soul คิเมล่าใบนี้พลังบวก ห้าพัน ถ้ายังไม่เคยหงาย dam ให้หงาย dam หนึ่งด้วย อืมจริงๆคือมันเก่งนะแต่ว่ามันแค่หาที่ลงไม่ได้ เฉยๆเพราะว่าที่มันจะค่อนข้างเบียดเพราะ เพราะอย่างอ่าถ้าเกิดเล่นสายแบบตีต่อเนื่องตีหลาย wave อย่างเงี้ยมันอลิสกับเจทองนี่แทบจะยึดที่ไปแล้วแล้วก็ตัว คิเมล่ามันไม่มี Accel ด้วย ในหาที่ลงยากไปหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดจะ ใส่สักใบสองใบก็ถือว่าโอเคเพราะว่ามันก็เป็นตัวที่เอาไว้รีไซเคิลของได้เอาไว้หงาย dam ได้อะไรอย่างนี้นะครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Dancing Night Dancer นะครับเมื่อจบ turn ถ้าใน damage zone คว่ำหมด เอาไอ้ตัวนี้วิ่งเข้า soul แล้วหงาย dam หนึ่ง มันก็เหมาะกับจริงๆคือมันก็ค่อนข้างเหมาะกับ deck Cannon เพราะว่า Cannon มันบางทีใช้ blast เยอะแล้วมันหมด บางทีแบบตีฮิตสุดท้าย Cannon ตีเข้าต้องโดนบังคับควัก counter blast หนึ่ง อ่ะมีไอ้ Night Dancer อยู่ยังวิ่งเข้า soul หงาย dam ขึ้นมาหนึ่งได้เป็นทั้งการเอ่อเพิ่ม เพิ่ม soul หงาย dam ก็ได้หรือว่าหรือว่าไม่งั้นก็เป็นตัวที่คอยช่วยกับ เจทองถ้าเกิดคุณเป็นคนที่แบบใช้เทคเจทองรัวๆเลยกดแม่งทุก turn counter blast ไม่เคยพออย่างนี้ไอ้ Night Dancer ก็ช่วยได้เพราะว่าเอาเจทองตีอ่ะเรียก Night Dancer ออกมาสองตัวอ่ะพอเผอิญ damage ความหมดจบ turn มุดเข้า soul damage หงายสองอะไรอย่างนี้ก็ได้ นะครับไอตัวที่ผมรู้สึกว่าขยะจริงๆก็คือไอ้นี่ Magical Box Trimmer ถ้ายืนช่อง van แล้วถูก แล้วถูก unit คู่แข่งตี hit จ่าย counter blast สองทิ้งมือหนึ่งใบ call การ์ดจาก soul ไม่เกินห้าใบลง rear ซึ่งอันเนี้ยผมว่าแม่งไร้สาระที่สุดละ กิน blast สอง call การ์ดลงมาต้องทิ้งมือหนึ่งใบ คือถ้าเกิดจะเล่นให้คุ้มมันก็ต้องเล่นกับไอ้ Knight Dancer แต่มันก็ต้องมี Knight Dancer อยู่ใน soul แต่แรก นั่นก็เป็นปัญหาแล้วแบบเมื่อกี้ counter blast เยอะแล้วทำอะไรได้ call เพื่อนออกมา พลังมึงก็ไม่บวกอะไรก็อะไรก็ไม่มีนะครับ อีก skill หนึ่งบอกถ้ามีตัวมันเองใน soul พลังบวกสามพันก็เป็นตัวตีสิบสองก็ถ้าเกิดจะมองว่ามันเป็นตัวตีก็โอเค ก็ใช้ได้อยู่ในฐานะตัวตีแต่ว่า เทียบกับ เทียบกับเอ่ออามารันบีเทเมอร์เนี่ยอามารันมันใช้ต่อ combo ได้ง่ายกว่า เพราะว่าอามารันมันตีโยนเพื่อนเข้าโยนเพื่อนจาก rear guard เข้า soul มันจะทำให้ในสนามมันมีช่องว่าง ซึ่งจะทำให้ต่อ combo กับอลิจัมปิ้งจิวอะไรพวกนี้ได้ เพราะว่าพวกนี้คือต้องการ ถ้าเกิดจะเอาให้คุ้มเนี่ยเรียกทับมันไม่คุ้ม แต่ว่าถ้าเรียกลงช่องว่างมันจะคุ้มกว่า มันก็จะ ใช้อามารันนี่แหละเป็นตัวที่เปิดช่องให้มันโล่งนิดนึง ก็ใช้ text combo นี่ สามตัวนี้ เรียกลงช่องว่าง ตีต่อเนื่องได้ นั่นเองผมเลยรู้สึกแบบไอ ไอ ไอบล็อกทีมเมอร์นี่ไร้สาระชิบเป่งเลยนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นใบสามัญนะครับ ก็จะมี เก้าพัน ไม่มีเทคให้เป็น Dark Metal Bicon นะครับ พี จี ปกติมาตรฐานตัวเริ่ม ride ทับจั่ว แล้วก็ เอ่อจะมีพวก front trigger นะครับ front trigger สองแบบ critical trigger สองแบบ แล้วก็ draw trigger สองแบบ อันนึงเป็น draw ปกติ อีกอันนึงเป็น draw พี จี นะครับ ที่ผมจะโชว์ให้ดูตรงนี้แล้วก็จะมีฮิวให้ อันนี้เป็น draw พี จี นะครับ เออ จบเร็ว อาจจะเป็นเพราะชิน หรือไม่ก็เพราะมันไม่ มันไม่ค่อยมีความหลากหลายเรื่อง deck เท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเกิดคุณจะเล่นแบบไม่ใช้ Beast Tamer อย่างนี้ แล้วเล่นแค่อลิสกับปืนใหญ่ ปัญหาคือคุณจะเอาของออกจาก soul ยากมาก คุณจะเอาของออกจาก soul ได้ยังไง คุณจะมีแค่ ride อลิสลงมาเพื่อลากเวอร์เกอร์ลอยลงมาเวอร์เกอร์ลอยมีอะไรให้ลาก เอาที่แบบ work work เลย มีไนโตจักเกอร์ ซึ่งลงลง rear จาก soul ไม่เกิด text กับจับปิ้งจิวที่เอาไว้แบบหมุน หมุนของในสนามเพื่อกดเทค เท่าที่ผมดูนะ มันมีแค่นี้มั้ง มีอีกปะวะ <laughs> ไม่แน่ใจ เพราะพอดีแบบไม่ได้ดูว่ามี เวอร์เกอร์รอยอะไรอีกไหม แต่มันเห็นอยู่แค่สองมันเห็นอยู่แค่สองตัวนี้นะ เออขนาดไอ้ดักไอ้ดักเมทัลไบคอนมันยังเป็นไฮบริดเลย อืม ตัวเวอร์เกอร์ลอยมันมีให้เล่นแค่สองตัวนี้ ซึ่งถ้าจะเล่นให้คุ้มจัมปิ้งจิวแล้วจัมปิ้งจิวถ้าเกิดจะหมุนของ ดึงเพื่อนเข้า soul ดึงของจาก soul ออกมา มันต้องลงจาก soul อีก เพราะงั้นคนที่จะเรียกมันออกจาก soul ได้ก็มีแค่อลิส เพราะว่าไอ้แคนนอนแมนนี่แบบเล่นแบบ Dark Irregular เลยกัก soul เอาพลังอย่างเดียวแล้วตี นะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดคุณเล่นแบบไม่ใส่เออเจ๊ทองเลย เรียกได้ว่าเสาหลักมันหายไปเลย เพราะงั้นมันยังไงมันมันก็ต้องใส่อะ <laughs> ไม่รู้จะพูดไงดี นะครับ ตัว deck มันก็เลยอาจจะดูไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่เมื่อเทียบกับมูราคุโมะหรือว่า Shadow Paladin ที่มันมีตัวยืนอะไร มันมีตัวยืนที่ยืน van และเล่นเกมบุกได้มากกว่าสองตัวนะครับ อืมสายของสายของเพลมูนมันก็เลยยังไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่นะแต่ต้องรอชุดหน้าอีกชุดหนึ่งซึ่ง ชุดหน้าถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีซิลเวอร์ทอนมั้ง เอออันนั้นก็จะไปอีก deck หนึ่งไปเลยก็รอดูกันเพราะว่าผมไม่ได้เช็คของล่วงหน้าสักเท่าไหร่ด้วย นะครับแต่เท่าที่ผมเล่นตอนนี้เท่าที่ผมลอง test ๆมาถือว่าสนุกดีแค่ว่าปวดหัวไปหน่อยแค่นั้นเองแต่ว่าถ้าเล่นสาย Cannon Man เนี่ยมันเล่นยากไปหน่อยเพราะว่ามัน อารมณ์เหมือนเล่น Dark Irregular เลยแล้วคำถามคือแล้วทำไมกูไม่เล่น Dark Irregular วะ <laughs> แค่นั้นเลยจริงๆก็เลยแบบเออเล่นลำบากไปหน่อยมันเอาของออกจาก soul ยากไม่เหมือนกับอลิสหรือว่า เออเจทองเพราะว่าอย่างอลิสเนี่ยอลิสถ้าเกิดแบบคุณลง ถ้าเกิดจะเล่นเอาคุ้มคุณได้อลิสตัวแรกก่อนก็ได้แล้วดึงเอาไอ้เวอร์กลอยสองตัวนี้ออกมาสักตัวหนึ่ง เอามาเล่นก่อนช่วงต้นเสร็จแล้วค่อย ride เป็นเจทองเป็นใบที่สองแล้วมันจะมี Accel อยู่สองช่องข้างหน้าพอดีเวลาคุณสั่งเจทองตีก็เอามือหนึ่งใบยัด soul จ่าย counter blast หนึ่ง call อะไรก็ได้สองตัวไปลงไอ้ Accel ข้างหน้าก็อาจจะเป็นอลิสสองตัวอะไรก็ได้ตีกดดันเขา แล้วตัวเล่นของเราอื่นๆก็มี อามาแลนมีจัมปิ้งจิวอย่างนี้เอาไว้เป็นตัวช่วยตีมี Purple Tepisit เอาไว้รีไซเคิลดึงเอาอลิสกลับออกมาอีกรอบอะไรอย่างนี้ก็ได้ นะครับ เพราะว่าด้วย text ของจัมปิ้งจิวมันถีบเทพิซิตเข้า soul มันถีบ Purple เข้า soul แล้วพอ Purple เข้า soul ถอดมันออกจาก soul call อลิสลง Accel อีกช่องหนึ่งก็ได้อย่างเงี้ยมันก็ tactic ในการเล่นมันค่อนข้างเยอะเล่นได้สนุกนะครับแต่ คิดเยอะไปหน่อยแค่นั้นเองแต่ว่าก็ยังคิดน้อยกว่า Angel Feather Angel Feather ภาค G แม่งกูไม่ไหวก็แม่งจริง <laughs> ลองเล่นดูได้นะครับ deck นี้แนะนำถ้าเกิดใครที่ไม่เคยเล่นเพลมูนเนี่ยเราอยากให้ลองดูสนุก เปลี่ยนรสชาติจากเดิมนิดหน่อยด้วยเพราะถ้าเกิดคุณเล่นแบบอะไรล่ะ Shadow Paladin อย่างเงี้ยมันก็จะมีอยู่มุกเดียว <laughs> หรือว่าแบบรอยาม Paladin เงี้ยโอ้โหแม่งทื่อที่สุดแล้วอะ เอ อาร์ ก็บาร์เบอาร์ก็ลงบาร์เบอะไรอย่างเงี้ยจะน่าเบื่อหน่อย ถ้าเล่นแบบเพลมูนเงี้ยเออมันก็จะมีมีลูกเล่นอะไรเยอะต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเยอะมันจะสนุก นะครับผมก็ค่อนข้างชอบอยู่ แค่ว่าทำช้าเพราะว่าเทคมัน ยุ่งวุ่นวายเวลามันทำเวลามันลอง test มันเลยต้อง test เยอะ <laughs> นะครับก็โอเคสำหรับรีวิวในครั้งนี้นะครับ คิดว่าเดี๋ยวคงจะได้ทำ Dark Irregular ต่อแล้วไหนๆก็มีของอยู่ในมือแล้วจัดซะหน่อยดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวกว่าของจะออกอีกชุดหนึ่งก็เงียบไปอีกนานนะฮะหาเรื่องทำคอนเทนต์ไว้ก่อน นั่นเองก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมในครั้งนี้นะครับเอาไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ